ผมทราบดีว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าอุ๊งอิ๊งมีความผิดทางด้านจริยธรรม ด้วยการลงมติ6-3 คนไทยมีความสุขใช่ไหม พรรคเพื่อไทยภายใต้การครอบงำของระบอบทักษิณนั้น คุณหมดความชอบธรรมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นเกมกีฬาอย่างฟุตบอล คุณโดนใบเหลือง2 ครั้งเท่ากับว่าคุณถูกไล่ออกจากสนามแล้ว ดังนั้นบอกพรรคเพื่อไทย บอกไอ้ภูมิต่ำ ไอ้ภูมิต่ำอ่ะมันชื่อจริงว่าภูมิปัญญาต่ำ บอกวันนี้ที่พวกคุณไปอีกพรรคหนึ่งอ่ะ คุณไม่มีความชอบธรรมแล้ว พี่น้องเคยเจอไหมครับว่าพรรคการเมืองที่เข้ามาเป็นรัฐบาล มีความสัมพันธ์กับต่างชาติ โดยอาศัยความสัมพันธ์ของครอบครัว สุดท้ายพี่น้องทหารหาญต้องเสียชีวิต ทหารหาญต้องขาขาด นโยบายที่หาเสียงไว้ไม่ทำ เสือกไปทำนโยบายที่ไม่ได้หาเสียง ผมเห็นไอ้เจ้าภูมิต่ำ ไปที่พรรคประชาชน พี่น้องเชื่อไหมครับว่ามันไปโดนมวลชนของพรรคประชาชนโหมัน มันลงมาให้สัมภาษณ์เหมือนกับเต้าหู้ยี้ครับพี่น้องครับ ผมดูโง่เฮงแล้วมึงไปไม่รอดแน่นอน ลูกพี่มึงระบอบทักษิณหนีออกนอกประเทศแน่นอน มึงไอ้ภูมิปัญญาต่ำติดคุกอนาคตแน่นอน